ชื่ออะไรนะเองชื่ออะไรน่ะ
ชื่อโตโน่
อายุเท่าไหร่หรอ
9 ขวบ
อีไปนอนแล้วพรุ่งนี้โรงเรียน
ก็ค่อยนอนไง พี่แต่ว่าหัวคนนี้ทำไมเรืองแสงได้หรอ
ไปนอนไปนอนไป อย่าไปถามเขาอย่างนั้นดิเดี๋ยวเขาด่าเองหรอก
เขาชักด้วยพี่พาเขาไปส่งโรงพยาบาลทีพี่ชัก
น้องไม่ใช่น้องโอ้
เออเขาชัก
ชักอะไร
ก็เมื่อกี้กล้ามเนื้อเขากระตุกอะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เอาผมพูดอะไรผิดเหรอ เอาแล้วผมผิดตรงไหนล่ะ ก็เขาชักอะ
ไม่ได้ผิดหรอกเองไม่ได้ผิดหรอกแต่มันไม่ควรพูด
พี่
ไม่
ชื่อเสียงเรียงนามพี่ชื่ออะไร
ชื่อนิวครับ
ชื่อนิ้วเหรอ ชื่อแปลก
นิวนิวครับนิวนิว
ๆคือแม่ผมให้ตังไปโรงเรียน5 บาทแล้วมันไม่พอ
5,000 บาทหรือเปล่า
5 บาทแล้วมันไม่พอ
น่าจะ 5,000นะน่าจะ 5,000นะ
แบบว่าผมเห็นเพื่อนเขากินไอติมแล้วผมก็อยากกินด้วยบางทีเขาซื้อขนมแล้วตังค์ผมมี5 บาทแล้วผมก็ไม่พอแล้วเพื่อนผม
โอนเงินเป็นปะ โอนเงินเป็นไหม
ผมไม่เป็น
เอาเลขมาเลขมาเลขมา
ผมไปเอาเงินก่อนนะพี่ผมจะรวย พี่จะโอนตังค์ให้ผมเหรอ
เองบอกมาเลย ใช่เองไม่มีเงินไม่ใช่หรอ
ไม่มี แม่ผมให้ไปโรงเรียนวันละ5 บาท
เองก็เลขมาเดี๋ยวมาให้เล้งอยากได้เท่าไหร่ไม่โกหก
อยากได้20 บาทไปโรงเรียนพรุ่งนี้
มันพอเหรอ
มันพอสิ20อ่ะ
ไม่พอมั้ง
ผมจะเอาไปซื้อไอติมแล้วผมก็จะไปซื้อขนมมะเขือเทศอ่ะ
ทำไมมันน้อยยังอ่ะเองก็ไปนอนนะ 50 บาทจะเอา100
แล้ว เอา50 บาท
เอา100ดีกว่าอ้าวแล้วหนูจะกินอิ่มปะเนี่ย
นิ่มครับ
หนูอิ่มหรือเปล่าที่โรงเรียนไม่มีข้าวเหรอมีข้าวปะ
สาวคนนี้พี่ชายหนูจีบได้นะครับก็โสด
ครับ อะไรหนูพูดอะไรเนี่ย
ผมจะให้พี่มีแฟนแล้วกัน
อยากมี อยากมีผัวเป็นทรงเออะ
ฮะ
อะไร หนูพี่ว่าผิดคนละ
พี่สงสัยเขาพูดผิดว่ะพี่ลองพูดใหม่สิ
อยากมีผัวเป็นทรงเอค่ะ
โอ้โห